คลิปวิดีโอนี้มีคำหยาบแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กๆไม่ควรลอกเลียนแบบเป็นอันขาด
โอเคก็ขอก
กันละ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 
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะ วันนี้อยู่กับพี่วีโต้เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับพี่หวาน 4ganze แล้วก็พี่หมิวพี่วิกิแล้วก็ @redxzers นะผมนะ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่น map ผีกันนะครับผีโรงงานไงล่ะผีโรงงานไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าผีออฟฟิศครับทุกคนเป็น map ที่คนไทยสร้างมั้งครับทุกคน้ชื่อชื่อ
โอ
map ว่าอะไรนะ I love my job ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไมทุกคนไม่พูดกันเลยทำไมผมพูดอยู่คนเดียวเลยครับ
เขาหลับในกันหรือเปล่าวะ
เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนี่แล้วก็เข้าเข้าไปในเขาเรียกว่าลิฟต์ลิฟต์นี้นะครับ
เอ้ยรีบเข้านะ รีบเข้า
น่ากลัววะอุ้ย
นี่ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์นะทุกคนเราก็ต้องรอเวลานะครับสิบห้าวินะครับสิบสี่วิ
ได
สิบสามวินะครับสิบสองวิสิบเอ็ดวิ
้ แล้วออกไปได้ไหมเนี่ย
สิบวิเก้าวิอย่าออกไป
เออเข้ามาอย่าดื้อ
ห้ามออกไป เออดีมากนะเป็นเด็กดีนะทุกคนไอ้ลีดพูดเนี่ยดีเลสทำไมเลสเงียบจังอ่ะเพื่อน
เอ้ยหกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
นี่แล้วก็วาร์ปเข้ามานะครับผมนะ
น่ากลัว
อุ้ย
ตอนนี้นะครับ
I love my job
นะครับ I love I love my job Game start in นานจังวะ
Two thousand years later.
โอ้ turn on sound เห็นไหม
เวอร์ ดัง
turn on sound นี่เราก็ turn on กันนะครับทุกคน Now I have work to do at the midnight ฉันทำงานที่นี่ในตอนกลางดึกฉันเบื่องาน
Now I have work to do ไม่อยากทำงานเพราะฉัน
But
ฉันมากเลย
เบื่อ
but I have to do it or I
โอ้เร็วชิปเลย
อ๋อ มันบอกว่ามันอยากกินอาหารใช่ปะ
อะไรมาเปลี่ยนชุดอ่ะเอ้า
อ่านไม่ทันอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ผมเป็นนักศึกษาเอ้ยไม่ใช่พนักงาน
อ๋อเราเป็นพนักงานใช่ไหม
เอาแล้ว
ใช่เป็น
ทำงานกะดึก
ใครเป็นผู้หญิง
พนักงาน
เอ้ยแล้วแล้วกูเป็นผู้หญิงผู้ชายน่ะดูให้หน่อย
ไหนวะ
เออไหนวะเลส
ผู้ชาย
คนไหนวะ
เนี่ย
มึงมึงเป็นผู้ชายเลยมึงเป็นไอแว่นอะ
เนี่ย
นี่ผู้หญิง
เออ
ไอ้แว่นอ่ะแป๊บนึงนะไอ้แว่นกันสามคนเลยไหมอ่ะ
มึงไอ้เหี้ยมึงก็แว่นไม่ต้องพูดนี่ก็แว่นกันสามคนเลย
ไอแว่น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 
แว่นเอาแล้ว
มึง
เอ้ย
แล้วกูหน้ายังไงวะ
ก็แว่นไอ้โง่หน้าเหมือนนะ
ฮะ
แว่นกันทุกคนเลย
มีผมลงมามีหน้ามาแล้วก็มีแว่นอ่ะ
เออแว่นกันหมดเลย
นี่ครับมันจะมี quest ด้านซ้ายมือมันบอกว่า find the main computer ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องหลักก็ไปหาคอมพิวเตอร์เครื่องหลัก
โหมืดมากเลย
ไหนเอ่ยเครื่องหลัก
ไม่ใช่นี่
อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่เหรอ
ก็มาดูเก่าเกินจะเป็นเครื่องหลัง
นี่ไม่ใช่เหรอ แล้วรู้ได้ไงว่าเครื่องไหนเครื่องหลักอะ
เอามันจะขึ้น
ไม่รู้อ่ะต้องกดไปเรื่อยๆหรือเปล่า
อ่ะถ้าถ้ามึงมีสมองมันขึ้นยังไง
ฮะ
ถ้ามึงมีสมองมันขึ้นเลยเพื่อน
คืออะไรวะ
อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
เดี๋ยวไปคุณ
โอ้แล้วมันมีหลายเครื่องมากเลยอ่ะ
ใช่กดชิปเพื่อวิ่งนะมี stamina ด้านขวามือนะครับ
อ๋อ
อ้าวไปไหนกันหมดวะ
โอ้ยใครมาดันกูวะพี่มิว
โอเค โอ้ตกใจเบิร์ด
อะ
หาห้องคอมพิวเตอร์หลัก
มันไม่มีเหรอมันต้องโอ้ย
โอเค
อ๋อเนี่ย
อ้าว
โอ้ย
อ๋อหรือว่าเมื่อกี้มีคนกดหรือเปล่า
ต่อไป Turn on มีคอมพิวเตอร์เปิดเปิด
เราวาร์ปเราวาร์ป turn on
เครื่องหลัก พี่โต้มีสองจอเพื่อนเปิดดิ
อ๋อ สองจอเปิด
เอาดิ
เปิดแล้ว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 
อืมไหนวะอ๋อนี่ไงนี่
เปิดอยู่
โอ้ยจอฟ้า
ไง
อุ้ย
จอฟ้าจอฟ้า
อุ้ย
จอฟ้าทุกคนคอมคอมน่าจะพังนะครับ
อ๋อจอฟ้า สิ่งที่ทุกคนต้องเจอ
โอ้วินโดว์ไหนเนี่ย
ผมมีเซิร์ฟเวอร์ด้วย
เซิร์ฟเวอร์
อ้าว
wait for the
เนี่ย
wait for
computer finish working
สตาร์ทแล้วสตาร์ทละ
computer to finish working รอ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 
ต้องรอให้มันสำเร็จมันจะมีผีเดินตรงกระจกป่าวะเนี่ยมันมีกระจกอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน
นั่นดิ
เออรอรอเอ้ยไม่มึงดูดูคนละมุมดูคนละมุมเดี๋ยวมัน
คิดเหมือนกันอะ
ดูคนละมุม
แฝงเหมือนแฝงระวังแฝงระวังแฝง
เออ
โอ้ยเฮ้ยไฟกระพริบอ่ะ
กูอยู่กับพี่
นี่ปะ
เฮ้ย
ไม่ไม่คืออันนี้คือสัญญาของว่าลีดกำลังจะปาระเบิดแซมฮะแซม
ไม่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 คือคือไฟมันกระพริบเลย
เออเอ้ยมันต้องมาโผล่ตรงหน้ากระจกแน่เลยอะ
เฮ้ยเอา
ตาม step
โอ้โอ้ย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 ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้เห็นแต่อะไรดำๆแต่ไม่ไม่เห็นรูปร่างว่ะ
ไหนวะ กูกูไม่เห็นตัวอะไรเลย
ไม่มีเห็นตัวไม่รู้หัวโตๆมันเดินผ่านไปอ่ะ
เห็นแวบๆเมื่อกี้
บิ๊กเบสไอ้บิ๊กเบสอะไรบิ๊กเฮด
เอามันบอกว่าอันนี้มัน
บิ๊กฟุตอะ
stop working อ่ะมันต้อง turn on เหรอ
อ่า เห็นออน เซิร์ฟเวอร์เปิด
ไม่รู้อ่ะ
turn on
ทั้งเปิดทั้งสี่เซิร์ฟเวอร์
ทำไงอ่ะ
นั่นดิ
โอ้ยหยุดอย่าบังกันดิมองไม่เห็น
หนึ่งนะ ที่เราต้องออกไปข้างนอกอ่ะ
โอ้แล้วกล้ามแต่ละคนใหญ่เหลือเกิน
มันต้องออกไปเปิด
เอาไปเปิดทีละเครื่อง
เอามันต้องออกไปเปิดไป
อุ้ยห้ามห้ามแตกแยกกันนะ
ไม่นะเรามีเรามีสี่คนนะคนละสี่เครื่องไหม
แตกแยก
ไปด้วยกันดี
แยกกันเลย แยกกัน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 
ไป turn on สี่เครื่องเหรอ
เอาเอาพี่หมิวไปไหนอะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องไหน
หิว
กันหมดอ่ะ
คือเครื่องไหน
อันนี้หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่โง่มึงก็รู้นั่นแหละ
เอาทุกคนหายไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่ อยู่นี่ไง
เฮ้ยเฮีย
เว้ย
<laughs>
นี่ป่ะเนี่ยเนี่ย
ไหนอะ
โอ้ยดิ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่สักอันอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกมึงอย่าดันกูดิ
อ๋อใช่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 กด E กด
เออ
E อ๋อนี่ไง
เกี่ยว อ๋
อ๋อต้องกด E
อ อ๋อแล้วต้องกดคอมพิวเตอร์แบบนี้
แล้วไงต่อเนี่ย connecting
ต้องไปหาอีกสามสามเครื่องหรือเปล่า
หาอีกสามอันไปเลย
มันต้องใส่เหรอ
หาอีก
มันบอก
ใส่เลยวะ
สามเครื่องเพื่อน
connecting
อ๋อมันมันยังไม่มันยังไม่หนึ่งครับสี่รอเปล่ารอรอรอ
มันยังไม่ขึ้น
ตรงนั้นมั้งแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยคืออะไร
ต้องรอเหรอ
กูไปหาเครื่องอื่นรอนะ
อันนี้คืออะไรวะ
มันคือก็เรียกว่าแผงวงจรอะไรสักอย่าง
ช่างมันเถอะไปแล้ว
มันต้องใส่รหัสอะไรวะเนี่ย
อ่าได้แล้วอีกหนึ่งเครื่องอีกอีกหนึ่งเครื่องเรา
หาได้หนึ่งเครื่อง
starting อยู่
อ่ะอีกสองอีกสองเครื่อง
อ๋อ
โอเค
มาพี่
งั้นอีกสองเครื่อง
โอเค
อยู่ไหนหมดอ่ะอ๋อนี่ไง
โอ้แล้วถ้าวิ่งนี่แบบตึกตักตึกตัก
โอเคได้แล้วอีกหนึ่งเครื่อง
อ่ะ
ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ยครับเนี่ยผมไม่เห็นทุกคนเลยครับ
โอเคเหลือเครื่องสุดท้าย ฮ่าฮ่าอยู่คนเดียวละสิ
ใช่แล้ว
เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> อันนี้ไงเจอละ
เฮ้ย
ตอนนี้ผมเป็นยามนะครับเออไม่ใช่ยามผมเป็นพนักงานบริษัทครับทำงานกะดึกนะครับผมค่อนข้างที่จะ
นี่ไง ครบแล้ว
อันนี้ไงครบแล้วเอ้าแต่มันยัง
กลัว
รอที่เหลือก็รอรอมารอมันเสร็จรอมันเสร็จรออีกทีละเครื่อง
เป็นหนึ่งทับสี่อยู่เลยอะ อ๋อ
ว้า
โหแล้วนานมากเลยกว่าจะเสร็จ
ไม่ใช่ต้องเปิดทีละเครื่องเหรอ
เข้าไปยังไงอะ
อืม
เข้าไปไม่ได้ให้ฉันเข้าไป
เข้าไปอะไรวะ
มึงใครเนี่ย
อ้าวกูกูกูเอง
ใช่เหรอทำไมเรากดทำไม
เข้าใจละ
อีกสองคน
ต้อง
มันถึงไม่
อยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงนี่ไง
เราต้องเรียงเครื่องให้ถูกเว้ยอารมณ์แบบนี้ป่าวะ
ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยวนะ
เปิดเรียงเครื่องให้ถูกอ่ะ
มันคนละ
แล้วมันบอกหรือเปล่ามีเลขอะไรขึ้นหรือเปล่า
ที่
เนี่ยมันขึ้นให้มันเหมือนกับใส่อะไรสักอย่าง connecting
เออเหมือนได้ใส่อะไรไม่รู้
คือมันค้างไปเลยเว้ยเฮ้ยเลิกค้างกันแล้วอืมเลิกค้าง
เอ้ยอย่าโมโหดิ
เอ้ย turn on สี่
เรื่อง
เอ้ยนี่ไงสอง
สองทับสี่
งาน
แล้วสองแล้วอ๋อ
แล้ว
มันรอไงต้องรอต้องรอ
เราต้องรอใช่ใช่เราต้องรอรอให้มันมากินหัวเราใช่ไหม
อันนี้เราเปิดอันแรกไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวนะมีคนหายไปหนึ่งคน
แต่แล้วล่ะ
พี่หมิวโอเคทุกคนตอนนี้พี่หมิวก็ตายแล้วผมนะก็เหลือแค่
อ๋อ
พี่หมิวไม่กลัว
พวกเรา
อ้าว
บ้างเหรออยู่คนเดียวตลอดเลย
สามคนนะครับผม
เหี่ยวตายแล้วเหรอพี่
เป็นหญิงเก่งเขามีกล้ามนี่แหละเอ้ยสามแล้วเหลือแต่เครื่องนี้อ่ะอ๋อเครื่องนี้ได้แล้วนี่หว่าโอเคเหลือเครื่องเดียวต้องต้องไปรอนะต้องไปยืนรอ
ใช่ เย่ เราต้องไปไหนวะ
เครื่องไหน
มีโนโต
กีมีโนเต้ยตกใจเบิด
วะ
มีลิฟต์ด้วยครับ
หรือว่าเราต้องหนี
อ๋อ
นี่ไง
ลิฟต์หรือเปล่า
นี่ไง
go to main computer โอ
น่
go to
เคไปเลยผมวิ่งเป็นคนแรกแล้วกันผมกลัวผี
า
ไม่แน่ว่าควรเก็บ
มากเลย
เอ้ยไม่อยู่หลังอ่านี่ไง
stamina เอาไว้เพราะว่ามันจะทำให้พวกคุณตายพวกโง่
นี่ working
เย้ จะครบแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้
เดี๋ยวนะ
เราก็จะได้
ครับระวัง
คืออะไร
ออกจากงานแล้วทุกคนเราก็จะแบบว่ากลับ
แม่
เย่
บ้านแล้วก็ลาออกกันนะครับทุกคน
เย่ all
Finally all the work
ตบเมอร์ตบเมอร์ตบเม
the work was finished
อร์ลาออกลาออก
ระวังผีแฟรงค์นะทุกคน
เย่ถึงเวลากลับบ้าน
ระวังผีแฟรงค์ระวังผี
เฮ้ย
ฮัน
แฟรงค์
โอ้ย
แน่ตาม step ฮะหนังเฮ้ย
ระวังผีแฟรงค์ผีแฟรงค์ผีแฟรงค์เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
What happened
I need to get out of here
I need to get out ฉันต้องเอาไปที่เดียวนี้
ฉันต้องการหนีจากที่นี่งั้นผมหนีเป็นคนแรกเลยแล้วกัน
เอ้ยไปด้วยดิ
เฮ้ย
ไปนะครับคุณการ
นี่เสียงหัวใจอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ
เฮ้ยไม่ดูคนละมุมดูคนละมุมดูคนละมุมไอ้เหี้ยมึงดันกูทำ
คนละมุม คนละ อะไรเอ้ยกูกูไม่อยากกูไม่อยากอยู่
เฮ้ยอยู่ในมุมห้องอยู่ในมุมห้อง
มันบอกมันบอกให้เราออกไปจากที่นี่อ่ะดูดิ
มุมนี้
get out of here
ใช่แต่แบบ
ไปสิ
เออไปสิเออ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยได้
อุ้ยตัวเชี่ยอะไรน่ะ
ผีมันสมอง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ผีเฮ้ย
เฮ้ยดูฟันมันดิมันยิ้มแฉ่งเลย
พี่โต๊ด พี่โต๊ดไปหน้าต่างเข้าหน้าต่างไป
ได้เหรอ
ก็เฮียแล้ว
กระจกมันแตกนี่กระจกกระจกมันแตกไง
ได้เหรอ เอ้ย
ไม่ได้เหรอวะไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้อุ้ย
เอ้ย เอ้ย
ไม่ดูเดินตอนเดินตอนนี้มันกระพริบ
ผีผี ผีฟันน้ำนม
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยตายตายเลยตายเลย
เอ้า พี่มิว ต้องต้องเข้าในห้องต้องเข้าในห้องไม่งั้นมันจะฆ่าไม่ได้เว้ย
มึงอย่าดันกู
ต้องอยู่ข้างในห้องต้องอยู่ข้างในห้อง
น่ากลั
เราต้องหาทางออกไปจาก
ว
โอ้ยนี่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 
ที่นี่เว้ย ไม่นี่มันแค่บั๊กเฉยๆเว้ยมันฆ่าเราไม่ได้ถ้าเราอยู่ในห้องเนี่ย
อุ้ย อ๋อมันติดประตูหรือเปล่า
ใช่ต้องหาทางออก
เพราะว่าหัวมันใหญ่ไง
พี่หมีพี่พี่พี่ตายหรือพี่เกิดอยู่ตรงไหนอะ
สู่ขีด ก็คือไม่เกิดเลยออกมานอกเกมเลย
โอ้แปลว่าตายเลย
ขอบคุณค่ะ
ออกนอกเกมเลยเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
ตายเลย
เออ
โอ
อุ้ย้ อันตรายเนี่ยเราจะเอาไงเนี่ย
ใช่เหรอแล้วพี่กลับเข้าใหม่มาไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้
ทีพี
เอ้า
สู่ขีดและสู่ขีดเลย
เอ้า มันทันแล้วมันแล้วมันจะเอาพี่หมิวกลับมายังไงเนี่ย
เฮ้ย
ก็คือไปแล้วไปรับ
เราจะทำให้จบเกมยังไงดีนะเนี่ยเพื่อไม่ให้ตึงตายอุ้ยมันมามันมาใกล้แล้วเมื่อกี้
เราคงจะต้องเขาเรียกว่าวิ่งฝ่าด่าน
เอาไหมเอาไหม
อุ้ยไม่ไม่น่าไม่น่ารอดอ่ะ
ไป
เอาไหม
เอาไปเอาไปไปว้ายมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เราต้องเราต้องทำไงเราต้องเปิดต้องเปิดเลยหรือเปล่านี่ไงกด E
กดอี
หวานจะดันกูหวานหวานจะดันกู
กูไม่ได้ดัน
กด E โอเคต้องไปที่ลิฟต์ต้องไปที่ลิฟต์
สวัสดี
ลิฟลิฟลิฟ
ลิฟต์ ตามตามมาตามมามันมันเคยเห็นอยู่
รีบหวานจะบันกูหวานจะดันกู
กูไม่ดัน <laughs> กูไม่ได้ดันกูไม่ได้ดันกูอยู่ข้าง
อย่าบัง
มันก็เห็นลิฟต์อยู่นะอยู่แถวนี้แหละช่วยกันหาลิฟต์เลยทุกคน
หน้า
มึงเป็นอาบังเหรอไอ้
วิ่งดิ
นี่ไงลิฟต์นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเป็นอาบังไอ้สัตว์
ไหนวะ อันนี้
เหี้ยเหี้ย
ไอ้ตกใจหมดเลยอ่ะ
ไอ้เลส
โอ้ยกูสู่ขีดเลยอ่ะ
เร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเร็ว
โอ้กูตุย
เพื่อนเร็วเร็วเพื่อน
ไอ้เลสแต่เพื่อนเราตายกันหมดแล้วนะเพื่อน
โอ
เรื่องของแฟงเปิดรีบก่อนไอ้เหี้ยเร็ว
้ย กูอยู่ที่สองทำไมกูตายอ่ะโอ
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
้
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีหวาน
สวัสดีเราเจอกันอีกแล้วนะ
ทำไมเราอยู่กันสองคนวะ
ไม่ไม่ได้กลัวหรอก
นั่นดิ
ตาที่สอง คุณจะทำงานกะดึกเหมือนเดิมไม่อ่านแล้วแหละ
เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยเราจะไม่ตาย
เขาเรียกกูเป็นตัวเหี้ยเหรอวะ พี่โต้ไปเจอผู้หญิงเขาเนี่ยเพื่อน
นั่นดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอเว่น
ไม่เป็นไรเพื่อน นี่นี่เราเซียนแล้วเราเซียนเราเซียน
มัน
มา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 
เร็วเร็วเร็ว
เราเซียน
เรารู้วิธีทำแล้วตอนเนี้ย
อืมอืมเซียนเซียน
เฮ้ย รายการรายการผู้หญิงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีผีมานี้เว้ยมันจะมีผีมานี้นี่ดักพี่โต้ดักแฟงไว้เพื่อน
ใช่ใช่เราเราอย่างนี้เรายืนมองมาเลยยืน
หนักแฟง
ดักแฟงดักแฟงคือถ้ามันถ้ามันมาใช่ป่ะเราแค่ยิงหัวมันเพื่อนไม่ง่าย
จ้องมาเลย เอาเอาอะไรยิงวะเอาไฟนะ
ใช่ยิงหัวมัน
ๆไม่เราเอาไฟยิงเพราะว่าเราเล่นวาโลมาเยอะ
โอ้
มันนี่เกมอะไร
โอเค
นี่มันเกม Roblox เลส
โอ้นึกว่าวา โล
waiting for the finish โอเคเราจะรอจนกว่ามันจะ
เราจะรอจนกว่า
นี่
ทำงานเสร็จสิ้นแล้วมัน
ผีจะโผล่มาเนี่ย
มันจะดักผีแฟง
ก็จะไม่พังนะครับตอนนี้มันจะไม่พังทุกคนหวังว่ามัน
เราจะยืนแบบยืนแบบให้ผีตกใจอยู่ตรงนี้
ไม่รอรอไฟกระพริบเว้ยเนี่ยมาทีละทีละกระพริบกระพริบแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้ว
เราว่าเราตกใจผีมากกว่านะ
มามามายืนเลยยืนเลย
นี่นี่นี่
อันนี้คือแกล้งผีใช่ไหมไม่ใช่ผีแกล้งเรานั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหนว่าผี นั่นไงผี
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเอานี่
Stop working เนี่ยมันต้องมาเปิดสวิตช์ไฟตรงนี้เว้ยตอนนั้นอ่ะ
อืม
ถ้าผีจะฆ่าให้วิ่งเข้าห้องนั้นเว้ยมันจะเห็นเหมือนกับผีเข้ามาแต่ที่จริงมันบั๊กเฉยๆนั่นก็พยายามอย่าตายกันนะครับ
ผมเปิดแล้วอ่ะเปิดเปิดได้กี่เปิดได้กี่เครื่องกันละ
อยู่ไหนกันวะเอ้ยไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ้ยเลสเปิดแล้วเว้ย
อ๋อโอเค
มิตรการเดี๋ยวกี่เครื่องอ่ะกี่เครื่องนึง
โอเคได้หนึ่งเครื่องแล้วเครื่องเครื่อง
อีกเครื่องนึงมันอยู่ไหนวะ
นี่
เครื่องกูได้แล้วเครื่องกูได้แล้ว
ครบแล้ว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 
นี่ก็ครบแล้วงั้นอ่ะ
ถ้าเปิดแล้วมันมันต้องยืนรอด้วยไม่ใช่เหรอถ้าเปิดแล้ว
ไม่ไม่เราต้องไปอยู่ห้องอะไรไม่ใช่หรอ
ใช่ เดี๋ยวเราต้อง เราต้องกลับไปรอห้อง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 
ไม่เราเข้าไม่ได้หรือเปล่าเราต้องไปอยู่ข้างนอกก่อนจนกว่ามันจะเสร็จหรือเปล่า
นี่มี stamina ให้วิ่งหนีอยู่นะตั้งสามร้อยเนี่ย
เนี่ย จริงๆเลย
ก็ต้องบริหาร
ห้าร้อยเพื่อนห้าร้อยห้าห้าร้อยห้าร้อย ผมว่านะ
next โอเค ไปที่ห้องโกเมนคอมพิวเตอร์โอเค
โอเค ตาม
มาตอน
แล้วก็นั่นแหละ
step
นี้แหละ
ตาม
รอมันแตกแล้วก็ต้องวิ่งไปเรียกว่ากดสวิตช์รู้สึกมันจะอยู่ฝั่งขวานะผีอ่ะมันไม่อยู่ฝั่งซ้ายนะ
step เดิม
เพิ่งมาหาซ้ายแล้ว
ไม่รู้อ่ะวิ่งจู้เข้าห้องเอลเองแล้วกัน
แต่เมื่อกี้กูเพิ่ง กูเพิ่งตายฝั่งซ้ายเมื่อกี้น่ะ
ตายก็คือตายนะครับผมจะบอกให้แล้วคุณตาย
กระพริบละ
เออ
คุณจะไม่มีสิทธิ์ได้อัดเกมนี้ต่อ
ใช่
แล้วคนดูก็จะบอกว่าทำไมพี่กากจังเลยครับพี่โคตรกากเลยอ่ะ
มาแล้ว
ใครสดละครับก็แบบมันตายเองอะ
เอ็ดเอา ไปไปไปโต๊ะไปพร้อมไหมเพื่อน
ผมได้เสียงหัวใจอ่ะโอ้ย
ไม่ได้จริงๆเลยนะ
โอ้
เอ้ากลับมาเข้ามาทำไม
เอาไปไป พี่อยู่พี่อยู่นำแล้ว
มันมา
เฮ้ย
ไปแล้วมั้ง
พี่อยู่น้ำพี่อยู่น้ำพี่
ไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยว
อยู่น้ำพี่อยู่น้ำพี่อยู่น้ำ
ไม่ไม่อันนี้ไม่นี่กูขอเปิดไฟก่อน
มันก็มา
มองไม่เห็น
กู
พี่อยู่น้ำพี่
ต้องไปทางซ้ายนะมันจะมันไม่กดปุ่มอ่ะแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาหลบในห้องนี้นะแล้วลิฟต์มันจะอยู่ด้านขวามือเราเห็นปะ
ตลอด
เฮ้ย เสียงอยู่ซ้ายมือเรา เฮ้ย เราต้องดูลาดราวก่อน
ต้องให้พี่หมิวนำ
ต้องดูลาดราวก่อนเลย
เนี่ยกูตายตรงซ้ายนี่แหละ
มาตามผมมา
โอเค
พี่ได้พี่ได้ไปเปิดคนเดียวได้นี่ให้พี่ได้เปิดคนเดียวเออ
เออไปสู้ๆกัน
เออมาเจอกันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหวานพี่หมิวพี่หมิวเมื่อ
กัน อะไร
อันเด็กกูขับไล่มันเอง
กี้พี่หมิว พี่หมิวไปเลยลูกพี่
ออกไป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 
อะไรมันอยู่ไหน
ไปเราประตูเราประตูเหี้ยนะ
ออกไปออกไปออก ออกออกไปออก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปเรา
ไปออก
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเพื่อนกูเปิดแล้วมันอยู่ไหน
หวานไปเลยไม่รู้
มาอยู่มาอยู่หน้าห้องเนี่ย
บอกให้ออกไปไงไอ้เหี้ยออกจากห้องกูไป
เห็นเขาเปล่าเห็นเขาเปล่า
เน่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 
เห็นเห็นเห็นมันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้องระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งไปเปิดลิฟต์นะอย่างนั้นกูวิ่งเปิดลิฟต์กูวิ่งเปิดลิฟต์วิ่งไปเปิดลิฟต์แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปได้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว
เอา
หวาน
พี่มิวเราไง ไป
กูเปิดลิฟต์แล้วกูเปิดลิฟต์แล้วรอรอลิฟต์เปิดรอลิฟต์เปิด
ตามมาตามมาตาม
โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
ไม่รู้มันอยู่ไหนนะตอนนี้รอลิฟต์เปิดอยู่
อ้าว
มันรอลิฟต์เปิดนานอยู่นะ
โอเค โอเคโอเคโอเค
นี่ลิฟต์อยู่ด้านหน้าเราเลยลิฟต์อยู่ด้านหน้าเราเห็นปะ
โอเคโอเค
ลองรอมันเปิดอ่ะมันโคตรนานเลยเว้ย
โอเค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  กลัว
ยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดเลย
กลัว ระวังหน้าหลังระวังหน้า
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลัง
เดี๋ยว
โอ้ย
มาดิ
ไอ้ก็
กลัว
เหี้ยไอ้เหี้ยมาดิ
หลอน ก็หลอน
มาดิ ครับเราผ่าน
เฮ้ยเห็นไหมตอนนี้พวกเราเล่นเป็นไหมพวกเราคือผู้ชำนาญด้านการฆ่าผี
เราผ่านครบสามคน อ๋อไม่นะ เอ่อ this floor have a security room
เรารู้ step แล้วเมื่อกี้
อ๋อชั้นนี้มันจะมี security room
ห้องนี้มี maybe fire อากาศ
ไฟอากาศ
and อ๋อไอ้เหี้ย
ต้องหาเออ
หายไม่ทัน
มันให้เราหาเขาเรียกว่ายามเหรอ
ไอ้กุญแจเจอแล้ว
อ๋อ
มีกุญแจด้วยว่ะ
อ๋อเก็บดิ
เราต้องหาเราต้องไปหา security room นะครับคุณผู้ชม
โอเค
คุณ
ได้แล้ว
เรามาเรามาเรามาผมมาเรามา
เอา เอ้ยหนีกัน
อ่ะ พี่หมีพี่อยู่กับใครวะ
เรามา
ฮะ
พี่คุยกับผีเหรอพี่หมิว
ใช่คุยกับผีว่าผีจะกากมากกระจอก
นี่ครับผมเป็น security room นะครับผมเปิดไปครับคุณฟิโตส
โอเค
นี่ครับผมเข้านะครับผม
นี่เราเข้ามาแล้วนะครับ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
วายเรื่องกาด
Where did the guard
กาดอยู่ไหนอะ
แต่เดี๋ยวนะ
การ์ดการ์ดไปอยู่ไหนอ่ะ
กลับไปไหนอะ
การแอบอยู่ในตู้นี่หรือเปล่า
มึง มึง มึงมันมึงมันมีตู้อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมี
ว่าจะสาว
อ๋อ
ตู้แล้วต้องให้
เสียงอะไร
มันมีมันมีตู้ต้องมีให้เราซ่อนแน่เลย
เราแอบ มันมีตู้
เข้ายังไงอ่ะ
เราต้องซ่อนหรือเปล่าเราต้องซ่อนหรือเปล่า
เข้าไงอ่ะ
I need to hide อ๋อมันนี่ไงกด E กด E กด E กด E
ไอ้เหี้ย
เข้ายังวะอ๋อนี่คือเข้าแล้ว
ดีแล้วกูอยู่หน้าผี
เข้าอย่างงงเลยไหนวะผี
โอเคเราซ่อนอยู่อย่าออกมานะมันอาจจะมันอาจ
เออ
เออ
จะแบบ
นั่นมีแสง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 
น่ากลัว
โอ้
อุ้ยอุ้ยอู้หูเชี่ยหน้าโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ โอ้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 
พี่กูเปิดไฟเรียกผีเปิดไฟ
โอ้
อุ้ยอยู่ตรง
เรียกผี
โอ้โอ้
หน้าเลย
ไม่เห็นอะไรเลยผมไม่เห็นอะไรเลยมันมันออกไปยังเนี่ย
ไปแล้ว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 
อู้หน้ามันเหมือนปลาเหมือนปลา สี
I think
I think
อันน่ะมันเหมือนปลาเลย
โอเค
สีเหลือง
เหมือนปลาเหรอปลาอะไร ที่รัก
I should have escaped เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่
ใช่ มันใส่ชุดสีฟ้า
อ๋อแปลว่าถ้าเราจะซ่อนมันต้องแอบในตู้เว้ยอ๋อเนี่ยเอาแอบไม่ได้แล้ววะ
โอ้โห มันมันจะขึ้นบอกเองหรือเปล่า
น่าจะเป็นเฉพาะ cutscene มั้ง
เดี๋ยวผีเป็นไง
ว่าเราอยู่ข้างหลังเราต้องเดินนำเราอยู่ข้างหลังนั่นแหละเกาะไป
นี่ครับ
เราต้องระวังผีแฟรงค์นะครับทุกคน
นี่เป็น นี่มีที่พนักงานนะครับ
จะตามตูดกันไปนะฮะ
ทำงานหนักมากเกินไปนะครับ
นี่คือบริษัทฟรีโต้ในอนาคตนะผมจ้างคนตัดต่ออย่างนี้นะผมทำอย่างนี้
บริษัท
โต๊ะเอนเตอร์เท
นะผมไม่
แล้วคนจะ
นเมนต์
ให้คนตัดต่อพัก
ต่อแล้ว
นี่คือเราต้องหาอะไรอ่ะ
แล้วก็คือวิญญาณคนตัดต่อ
หาหาทางออกครับเพื่อน
เอาไม่ใช่หากาดเหรอ
ใช่เหรอ
นี่ห้องน้ำ
เอาเป็นว่าไปหากาดในห้องน้ำกันก่อนดีกว่าทุกคน
เราไปขี้
โอเคเขาอาจจะนอนอยู่
กาดอยู่ไว้อุ้ยเหี้ยไม่ขี้ไม่กด
ไม่อยู่
กาดไม่อยู่
ยังไงต่อวะเนี่ยเขาอาจจะหิวข้าวแล้วมาหาอะไรกินในห้องน้ำ
ว่าไงกาด กาดไม่อยู่ ก็แย่แล้วหวานกาดไม่ได้กินขี้ซะหน่อย
<laughs> เออเมื่อกี้เล็ดตดแบบว่าเข้าไปห้องน้ำอย่างเหม็นเลย
เราคงต้องหา
นั่นดิ หรือว่าเราอ่านไม่ทัน
ทางออก
quest
เหรอวะ
เฮ้ย
ไม่คุณต้องหา quest อะ
เฮ้ยอะไรอะ
มีห้องอะไรเอ่ย
อะไรเนี่ย
ห้องนั้นเป็นห้องใหญ่
อ๋อ
ห้อง
ห้องบอสอะ
นี่ไงมี
ห้องแบบ
key อยู่
ห้องกัดนี่ทางออกทางออก
ห้องหัวหน้าห้องหัวหน้า
เฮ้ย
Find the exit door อ๋อนี่น่าจะจบแล้วนะ
ใช่เหรอ
เอ้ย
เอ้ยอะไร
เสียงตึกตึกอะ
ไม่ได้ยินอ่ะไม่เปิดไว้
เสียงลูกพี่มาลูกพี่มา
ตึกตึกตึกก็แอบดิครับ
กูกูอยู่ตรงนี้ดิ
พี่หมิวพี่เป็นเจ้าเจ้าแม่เดดบายใช่ไหม
เออ เราอาจต้องเราอาจต้องวิ่งอีกรอบนะก็คือมันจะมีทางเห็นปะ
ไอ้แล้วพี่หมิวไปไหนอะ
ทางบันไดขึ้น
นี่ไง
พี่อยู่นี่
ข้างบนอะ
ตาบอดแล้วที
มันมีทางบันไดขึ้นข้างบนอยู่เว้ยเมื่อกี้อะไอ้ตรงห้องใหญ่ๆที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอะจำได้ปะ
<laughs> ไหนวะ ไม่
จำไม่ได้เพื่อน
เออมันมีทางนึงที่เราไม่ได้ไปเว้ยเราก็ต้องน่าต้องวิ่งไปทางนี้
แล้วแต่ว่ามันแค่ต้องตกลงว่าใครจะ
ไอฟรีโตต้องเปิด
มันออก
ใครจะนำ
ออกได้คือจบใช่ปะเนี่ย
มึงนำมึงจะตายก่อนนะเพื่อนมึงบอกแค่นั้นแหละ
นี่ตรงนี้จุกได้นะมันเป็นสี่เหลี่ยม
มึงคิดว่ามึงจุกทันผีเหรอ
นั่นดิ
นี่เดินปกติก่อนเว้ย
นี่
แกต้อง
เนี่ย
มอง
ฟังเสียงนะเสียงหัวใจอะ
เห็นขวา มันมีขวามืออะ
ตามมาอยู่
ถ้ามันอยู่ใกล้มีเสียงหัวใจ พี่โต๊ดกูรู้มึงฟังเสียงตีจะวายหรือเปล่า
กูกูไม่ได้กูไม่ได้เปิดเสียง อะไรอะไร
แอบแบแอบในห้องน้ำแอบในห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แอบในห้อง
ไอ้เหี้ยเกมแบบนี้
แอบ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 
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
ตาย
แอบผีในห้องน้ำเหรอวะ
เดี๋ยวกูโดดดูให้เดี๋ยวกูโดดดูให้เดี๋ยวกูโดดดูให้
อุ้ยเหี้ย
<chuckles>
น่ากลัวเลย
เฮ้ยมันน่าจะไปแล้วแหละ
ฟังเสียงหัวใจดิ
เนี่ย ไปไปพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไหน
อ๋อมันน่าจะเข้ามาไม่ได้นะครับทุกคน
โอ้
อ๋อมันติดบั๊กเนี่ยเหรอ
มาเข้าห้องผีเข้าห้องไม่ได้
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อน่าจะเข้าไม่ได้ พี่มิว
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแม่งยิ้มแฉ่งเลยยิ้มหวานเลย
เดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งการการ
เราต้องเราเราต้องกดชิปเราเรา
ไม่การเรามาอีกรอบหนึ่งเรามาอีกรอบหนึ่งเราไป
เราต้องกดชิปแล้วก็คลิกซ้ายเว้ยแบบไอ้กดกดชิปอะที่
เว้ย
เอามารอบหนึ่งก็เดี๋ยวไปเลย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 
มันวิ่งอะ ไปเลย
ไปแล้ว
กดชิป save stamina นะทุกคนถ้าไม่มีผีก็ไม่ต้องใช้เยอะนะ
โอเคโอเค
โอเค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 ไปทางไหนตอนเนี้ย
โอ้เธอเธอรู้ทางอ่ะเธอก็ต้องไปดิไอ้บันไดอ่ะ
ไม่รู้เว้ยนี่ไง
โอเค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  ไงต่อ
เอาต้อง find the key อ๋อนี่ไงได้แล้ว
อ๋อได้ได้แล้วได้แล้วเอาติด
นี่ไง exit door
เอาติดอ๋อ
นี่ไง
โอ้
โอเค
เรียบร้อยโอ
เอ้า
้
ยังไม่จบ
โอ้โห
บอชุดเอเนี่เราอยู่ชั้นไหนเนี่ย go
นะ
โกที่ชั้นหนึ่ง
to the ไปที่ชั้นหนึ่งกันเถอะไปที่อ่าห้อง
คุณหลอก
ไม่
ไอ้ลง
ดาว
อย่าเพิ่ง
ไอ้เก็บรถ
อย่าเพิ่งเนี่ย
ข้างถังขยะอะไรก็ไม่รู้มันบอก
ไอแฮปคือไปก็ไม่รู้นะ
มันน่าจะให้เราเลือกบอกว่าว่าเราจะไปไหนว่าจะไปที่ชั้นหนึ่งจะไปลงเก็บรถ
go to the ที่หนึ่งหรือไม่ก็ไปที่ห้องเก็บรถ
อ๋อหรือไม่ก็ไปกาลาด
ลงเก็บรถ
อ๋อ
Two thousand years later.
โอเคตรงนี้ไม่
อ๋อ
อ๋อไอแฮไอแฮทไอแฮทเขาเขียนว่า
น่ามีอะไร
I had to find a way destroy ต้องหาอะไรมาพังทลายตรงนี้
ต้อง ต้องมีแสลงหรือเปล่า
เราไม่น่าจะต้องดูหรอกน่าต้องไปหาประตูทางออกมากกว่านะอันนี้น่าเป็นแบบ
เอ๊ะอาจจะเป็น
อะไรเนื้อเรื่อง เรื่องเสริมอะไรเงี้ย
อืม
ใช่เปล่า
ให้เราดูผีมั้งไอ้เหี้ย
คงงั้นมั้งมืดจังวะอีลุงตุงนางมัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
อะไรไหน
อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรวะ
What the fuck
เว้ย
อุ้ย
เฮ้ยมีกุญแจอยู่
เฮ้ยเหมือน เอ ส ซี พี อันนั้นเลย
Storage room ห้องเก็บของ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหมือน เอ ส ซี พี ก้อนเนื้อเลย
โอ้ไม่นะ
ยังจ้า
หาห้องเก็บของต่อไปเราเราขับกันต่อทุกคน
นี่คือแมปผี
โอเค
เอส ซี พี ใช่ป่ะ
ไม่ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใช่นะแล้วเขาก็ทำเนื้อเรื่องดีอยู่นะ
ไอ้เมื่อกี้เปล่าไอ้ที่เมื่อกี้ ที่ให้เราทำลายอ่ะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่นี่มัน
ไม่ใช่
จะให้เราเอา
กุญแจ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นกุญแจมันกุญแจมาทำลายเหรอ
ของที่ storage key แล้วมาทำลายตรงนั้นมั้ง
เออเอากุญแจมาเลาะเลาะอันนั้นออกเงี้ย
เออ
มันน่าจะให้เราเอากุญแจไปเอาของในห้องเก็บของปะ
มาทำลายอย่างงี้ป่ะนี่เหรอ
รู้อ่ะเออเอาส
แรกต้องหาห้องเก็บของ
แสลงอะไรอย่างงี้ไหม
นี่ห้องส้วม
อันนี้ซ่วมหมดเลย
แล้วเขามาเรามาทำเหี้ยมาทำเหี้ยห้องส้วม
มา
เออ
เฮ้ย
ขี้มั้ง
มีไฟแช็ก
มีเอ้ยไฟแช็ก
อ๋อมันเผาไปไง
เอาไฟแช็กเหรอ เผาเลยเหรอ
เออใช่ถูกแล้วเชื่อกู
อ๋อเชื่อไป
เออเก็บไม่ได้
เผาอะไรนะ
เผาไอ้ฟางนั่นน่ะ
เก็บไปก่อน
เฮ้ยนี่คืออะไร
มีอะไรอีกไหมห้องห้องนี้มีอะไรไหม
เราต้องหาห้องเก็บของอะดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ย กด E I cannot open I can open it มันต้องหาของแน่เลยว่ะ
ช่องลมเหรอ สลงสแลง
I can I I can't
แน่เลย
เออต้องใช้อะไรบอกวะ
to เออ
เลาะซ้ายไปต่อแล้วกัน
เอ้ยรอก่อน เฮ้ย
ไม่ถ้าถ้าจะถ้า
ก็ว่าหวานที่รักกลัว
กลัว
เผาต้องไปอีก
เหรอ
ไงอยู่คนเดียวอ่ะ
ฝั่งหนึ่งนะ ถ้าเผาต้องไปฝั่งไอ้โต๊ด
เออ
ไปเผาเปล่าเผาแล้วมันจะมีเผาเข้าไปข้างในปุ๊บ
แล้วหรือว่ามันเผา อันนี้คือห้องพวกเราเดินออกมาใช่ปะ
หรือเราต้องเผากันเองวะ
ใช่
เอ้ยหรือว่ามันเราต้องมาลงรถตั้งแต่แรกอยู่แล้ววะอ๋อมันนี่มันมีสองทางเลือกใช่ปะล่ะให้เราเลือกใช่ไหม
ว่าจะไปชั้นหนึ่งหรือว่าจะไปนั่น
อ๋อ
หรือว่าเราต้องไปทั้งคู่วะ
ว่าชั้นหนึ่งน่ามีผีตัวเดิมเดี๋ยวกูดูแฟงหลังให้
เฮ้ยมันทำไม่ได้เว้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย
นั่นหนึ่งนะมันต้องมีห้องลับอะไรแถวนี้แน่เลยวะ
เอ เออห้องลับอ่ะมันต้องมีห้องลับอยู่
นั่นดิหรือว่ามันจะมีแบบซอกซอกหลืบหรือเปล่า
หรือว่ายังหาห้องไม่ครบวะทางเดินเราเลาะอีกไหม
ก็คือ ใช่ใช่น่าจะหาห้องไม่
เราเลาะแต่ขอบอ่ะเราไม่ไปข้างไม่ไปตรงกลางอะไรเงี้ยอ๋อเราไม่มาตรงกลางเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ไง
นี่ไงกูว่าแล้วไม่ไม่ได้ร้องกลางเลย
<laughs>
นี่ไงโซเดตรูม
โอเคโอ้
มีของ
เพราะ
โหนี่ได้ได้เออ
ตรงนี้
นี่ไงเอาไปทำงานเอาไปทำงานไอ้ทำอะไรเหรอ
ไขควง เชฟดิเวอร์
อันนี้คือนี่นี่มีมีอันนี้ไขควง
นั่นไหนเอาไปทำอะไรเหรอวะ
เก็บไม่ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนึกว่ารู
หามุมดีๆใช่ไหม
นั่นไขควงไปทำอะไรวะ
โอเค เอาไปหั่นอะไรเออไอช่องลมหรือเปล่าไอตรงนั้นน่ะ
เออช่องลม
เออช่องลม
ห้องน้ำอ่ะ
ตรงนี้โอเค
อ๋อนี่ไง
นี่ไง สมองโตขึ้นสองร้อยไอคิว
อย่าเบียดกันไม่งั้นไม่วาร์ปอะ มันไปทีละคนมั้ง
โอ้
อ๋อนี่ไง
โอ้โห
ใช่
กาโอ้นี่ไงที่อันนี้ไงมีไฟแช็กแล้วมีอันนี้มีน้ำมัน
น้ำมันเราต้องเก็บน้ำมัน
อ๋อนี่เราเข้ามาภายในตรงนี้ตอนแรกว่าจะเราเปิดไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อเนี่ยต้องเติมน้ำมันปะ
ไม่ไม่ไม่เผาเผาไปเผาเผาแล้วไงเผาไฟอ่ะ
อ๋อเราจะขับรถออกไปเงี้ยเหรอ
เติมน้ำมันรถไม่ใช่เหรอวะบอกทำไมวะ
เผาทำไมอะ เผารถทำไมวะ อ๋อหรือว่าเราต้องเอาไปเผาไอ้ตัวนั้นหรือเปล่า
ก็เผาแล้วไงไอ้ฟางอ่ะเผาฟางเผา
ไม่เรา
ก็แย่
ฟาง
โอ้ยหรือจะไปเผาไว้ตรงช่องนั้นวะ
ละ
ไปเผาไอ้ตัวนั้นหรือเปล่า
มามามาออก
ไม่กูว่าเผา
เดี๋ยวนะมันต้อง
มาออกมา
ฟางหรือเปล่า
เผาประตูเหรอวะ
เผาฟางไงโง่น
ฟางไหนอะ
เผาฟางทำไมวะเออ
อ่ะเอามาเหอะไป
ฟางตรงนั้นน่ะตอนแรกที่เราเผาไม่ได้อ่ะ
มันไม่ใช่ฟางไม่ใช่เหรอ
ฟาง
เหรอ
ฟางไหนวะ
เออ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ที่มึงเข้าไปในห้องนั้นอ่ะแล้วมึงไอ้ที่ห้องใต้ดินอ่ะ
ไม่ใช่ฟางมันเป็นไม้ไม้กั้น
มันเป็นไม้ไม่ใช่เหรอ
ก็เผาไม้ไงเพื่อน
โอ
จะเผาไม้มัน้น่ามันน่าจะเวอร์ไปหน่อยนะแม่งเกม
เออ
เหรอวะเออกูได้คิด
นึกว่าเติมน้ำมันรถแล้วก็ขี่รถหนี <chuckles>
เออ
เออเป็นไปได้มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำมันนะมันเป็นแก๊ส
ก็แก๊สก็น้ำมันเหมือนกันน้ำมันรถไง
แก๊ส ก็น้ำมันไงก็ก็ มันก็เป็นถังน้ำมันอะ
อ๋อแก๊สโซฮอล์โอเคโง่กูฉลาดแล้ว
ปตทหรือเปล่า
หลอนซะเหลือเกิน
โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ย <laughs> มันปวดหัวกับการหาห้องเนี่ย
เออนี่ไง
อ๋อนี่ใช่จริงๆด้วย
อ๋อ
ไฟแช็ก
อ๋อเนี่ยใช่จริงๆด้วยโอ้เผาจริงๆด้วย
เป็นไงไอ้เหี้ยบิ๊กเบน
มันก็แค่ไม้มันไม่ต้องเผาไม้ด้วยคุณนึกว่าเอาอะไรมางัดไอ้
<laughs> เออนึกว่าเอาแสลงมางัดอะไรเงี้ย
จริงป่ะคือเอามือลื้อก็ออกเหรอวะ
เออนั่นดิมีตั้งสี่คน
นั่นน่ะสิ มันจะมีตัวอะไรวิ่ง
หีบก็แตกแล้วมั้ง
วิ่งเข้ามาในไฟเปล่าวะ
เออคงงั้นมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
อะไรอะ
อ่าลงล่างลงโดดลงมาโดดลง
หลุมหลบภัย
ลงท่อโอ
มาโดดลงมา พอ้ระบายน้ำ
อ๋อ
แล้วขึ้นบนต่อ
ท่อระบายน้ำที่ไม่มีน้ำ
มันให้ออกทางก็แย่แล้วมันให้ไปทางนี้เปล่า
เอ้ยเดี๋ยว เราไปดู ไปดูข้างหน้าก่อน
อ๋อเราลงมาไง
มันให้ลงมันอ๋อหลบหนีทางท่อระบายน้ำ
เราจะขึ้นกลับทำไม
เสียงอะไรด้านซ้ายวะ
อันนี้แหละซ้ายอันนี้แหละซ้ายอ๋อมันให้เราเนี่ยเปิดวาล์วน้ำเปิดวาล์วน้ำสี่สี่ที่
อ๋อนี่นี่ทางนี้
เสียงข้างหลังมาซ้ายอ่ะ
เออเดินไม่ได้ ไหนไม่มี
ได้ยินเสียง
เฮ้ย
เกลือ I can go
เฮ้ย
เฮ้ย
What I can go
เอากูวิ่งแล้วคนแรกเลย
เอ้ยวิ่งด้วยคนเต็มห้าร้อยเนี่ยตอนเนี้ย
มันต้องไปทาง ซ้ายทางซ้ายได้ยินเสียงอยู่อะ
From I can go I can't go
ซ้ายก็นี่ไงกลัว
เฮ้ยเหี้ยขวาเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรไหน
ไม่ตัวอะไรมาไม่รู้ตรงตรงกลางเฮ้ย
อะไร ไหนไหน ไม่รู้ไม่เห็นนี่นี่วาล์วน้ำวาล์วน้ำโอ้
เดี๋ยววอน้ำ มันตามเหรอวะ
โอเคโอเคหรือยัง
ได้ยัง
ไม่รู้
แป๊บหนึ่งต้องหมุนไปเรื่อยๆอะ
ได้ยัง โอ้โหโหหน้าจอตึ๊กตึ๊กว้ายว้ายว้ายเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
เอ้ย เอ้ ย
ไอ้เหี้ยน่ะโอ้ย
ว้าย
มันบอกให้ turn on ให้ turn on สี่อัน
แล้วไม่ต้องเป็นกูอ่ะ
มันบอกให้ turn on สี่อันอ่ะเอาหวาน
เอ อไม่ต้องเป็นก
เอาไม่เหมียวู
คิดจะหมดเลย
ตุยเลยอ่ะ
เอาเล่น
เอออยู่ด้วยเพื่อน
มันบอกให้เรา turn on สี่อันอ่ะ
แม่งเหมือนสัตว์ประหลาด เอ ซี พี เลย
ถ้าคลิปนี้ไม่จบก็อย่าว่านะครับผม
อืม
เออใช่ใช่ทุกคนอย่าว่ากันนะ
ครับผม เลสหน้ามามันมามามา
ครับ
มันน่ากลัวจริง
มามา ไม่ใช่ทางนี้นะ
ขี่เดินมาจาก
เออ
ซี พี เลยกูท้อว่ะ
ๆเออเอาแขนด้วยเอาแขนหน้าขาหน้าเดิน
ทางกลับอยู่ตรงไหนวะเลส
นี่จริง
แล้วมันไม่มีตาเลยมันแบบเหมือนเนื้อแบบก้อนเนื้อ
เหมือนเนื้องอกอ่ะ
เออ <laughs> เหมือนก้อนเนื้อแบบเนื้อทั้งเนื้อเลยอะ
ทางกลับ เราเดินจากทางกลับมาไกลมากนะ
ก้อนเนื้อที่ไม่สำเร็จรูปอ่ะ
เอออยู่กันสามคนแล้วแม่งโดดใส่กูกูเนอะ
เออ นี่อ่ะคนนี้อยากไลฟ์สดจังเลย
ตรงนี้มี
แล้วคือนั้นแหละมันคือทางตันด้วยแหละประเด็น
ไม่เหมียวคนนี้ไลฟ์ผมวะ
เออแล้วทางแม่งเหมือนกันหมดเลย
เฮ้ยนั่นนี่ข้างล่างลงมาลงมาไป
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่นะผมไม่เดิม
ฟังเกมมิ่งอะ
เอ๊ะมันวนมาที่เดิม
เสียงใกล้ เสียงใกล้ซ้ายซ้ายไปแล้วไม่ต้องเหลือตัวผู้ทำไมที่เหลือแค่ตัวผู้วะ
โอ้ เราไม่สามารถจบกินนี้ได้นะเว้ยถ้าเราเราไม่เจอทางออกเราเปิดวาน้ำพูดกันเดี๋ยวเราไม่เจอทางออก
เออตอนตอนนี้ก็ทุกคนก็ไม่ต้องรอดูต่อแล้วผมดูช่องอื่นทันที
ใช่ครับไปเรื่องอีกนาที
ใช่ค่ะ
ไม่อัดแล้วครับไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ย
แล้วก็จะมีเด็กมาขอพี่คะเดอะมิมิกล่ะคะพี่
ตกใจมึงอะ แล้วพี่ครับเล่นแบบนั้นหน่อยครับ
เราวนอยู่ทางเดิมเนี่ยเราต้องตรงไปนะเนี่ยตรงไปตรงนั้นอ่ะ
มันเหมือนกันทุกทางอะ
ไม่น่าใช่นะ
ผีผีแคมป์ผีแคมป์ทางออก
เออ
ลุกได้เหรอวะ
ผีเฝ้าทางออกไงต้องรอดลงไปหรือเปล่ารอดได้หรือเปล่าวะ
โอ้
นี่
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง
โอ้โห
ลงไปจ้าเอ๋นี่คือแบบอืมฮาเลย
เฮ้ย
ห้องใหม่
เดี๋ยวไอ้ไม่ไม่ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วย
เรดิโอ
this is โอโอโอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฉันมีคำถามไม่พูดนะ
ฟอร์มซี
ไม่อยู่แปลดิ เกิดอะไรขึ้น
What happened เกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้น
เหมือนสถานการณ์ด้านนอกมันมันมันก็ยังมันคือมันก็แย่อะ
นั่นแหละเกิดอะไรขึ้น อ๋อ
โอ้
โอ้โห
เมืองโดนแบบสัตว์ประหลาดบุกหรือเปล่า
เอ้ย
ใช่ใช่ใช่
เอเลี่ยนบุกโลก
เออใช่ทำนองนั้นอูตัวอะไรวะน่ะ
จบ
เอ้า
แล้วจบแล้วจบแล้ว
จบ
จบ
โอเค
โอ้โหแล้วที่จะจบก็จบงี้เนาะ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับ Roblox แบบนี้ครับผม ก็มีประมาณนี้ทุกคนนะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด
กลัวมาก
subscribe ช่องเอ่อเลสช่องพี่หวานโปรแกรซี่แล้วก็พี่หมิว
แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะยังไม่ได้คุยด้วยเลย
พี่บิกิด้วยนะครับ
นี่ไง
ยังไม่หยุดยังไม่จบ
ผมนะก็
เอ๊ะ
ไอ้โต๊ด
มีประมาณนี้นะครับผม
นั่งโซฟาตรงเนี้ย
นะ ก็เล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์โหลเอ่อทิ้ง
ข้างหลังวะ
ลิงก์
ลิงก์แบบว่า
กูเจอคุณแรม
แมป
แบบด้านล่างคลิปนะครับผมนะ
ลิงก์แมป
อมองอัส
อืมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you again
อมอง
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ
อะไรคะ
บ๊ายบายจ้า